แผนการเทรดประจำวันที่ แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ พบกับผมนึก Traderathome อีกครั้ง วันนี้เรามาพูดถึงแผนการเทรดของสัปดาห์หน้า แล้วก็ Case Study ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเหมือนเดิม กล่องสีแดงผมใช้ ดี หนึ่ง Bias นะครับ ร่วมกับกล่องสีส้ม เอส สี่ Winning Zone เพื่อนๆประยุกต์ได้ จะใช้เป็น เอส สี่ Bias กล่องสีแดงร่วมกับ เอ็ม สิบห้า Winning Zone กล่องสีส้มแบบนี้ก็ได้ครับ เรื่องที่สองคือผมแปะลิงก์เกี่ยวกับการใช้งาน การสร้างกล่องสีแดงกล่องสีส้ม การแก้ปัญหาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปอ่านเข้าไปดูได้ แล้วมีคำถามก็ทักถามได้เลยครับ เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาสร้าง เอส สี่ Winning Zone ตัวนี้ แล้วก็ยิงยาวเลย เรายังมอง ดี หนึ่ง Bias เป็นขาขึ้นนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็ยังมองว่าราคาย่อตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งครับ พูดถัดมา เอ ยู ดี ยู เอส ดี ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ สัปดาห์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะยิงยาวเลยครับ สัปดาห์หน้าสิ่งเราคาดหมายคือราคาอาจจะย่อตัวลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อครับ พูดถัดมา อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา sell นะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคายิงยาวเลยครับ ทะลุทุกโซนแล้วก็ขึ้นมาทดสอบโซนนี้ สัปดาห์หน้าสิ่งเราคาดหมายคือราคาย่อตัวลงมานะครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาสร้าง Winning Zone ตัวนี้ แล้วก็ยิงยาวขึ้นมา สัปดาห์หน้าเราคาดหมายว่าราคาย่อตัวลงมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งครับ คู่ถัดมา อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้าก็คือทดสอบ Winning Zone ตัวนี้แล้วก็ยิงยาวเลยครับ สัปดาห์หน้าเราคาดหมายว่าราคาอาจจะย่อตัวลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ คู่ถัดมา จี บี พี ยู เอส ดี ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ Winning Zone ตัวนี้แล้วก็ยิงยาวขึ้นมาถึงตัวนี้นะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งเราคาดหมายคือราคาปรับตัวขึ้นต่อนะครับ อาจจะย่อตัวลงมาแล้วก็ยิงยาวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง คู่ถัดมา จี บี พี เจ พี วาย ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาสร้าง Winning Zone ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงยาวขึ้นมา สัปดาห์หน้าเราคาดหมายว่าราคาปรับตัวย่อลงมานิดหน่อย แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อครับ คู่ถัดมาทองคำ ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วย่อลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะยิงยาวปรับตัวขึ้นไปครับ สัปดาห์หน้าสิ่งเราคาดหมายคือราคาอาจจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะปรับตัวขึ้นอีกครั้ง คู่ถัดมา ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ดี หนึ่ง Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้าก็คือยิงยาวขึ้นมาเลย เจอ winning zone ตัวนี้ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาทะลุโซนนี้ย่อตัวลงมาทดสอบแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ ก่อนที่จะมาถึงคู่สุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมเพื่อนๆประยุกต์ใช้นะครับ ดี หนึ่ง Bias ร่วมกับ เอส สี่ Winning Zone ไม่จำเป็นต้องเหมือนผม และเรื่องที่สองคือการใช้งานทั้ง ดี หนึ่ง Bias แล้วก็ เอส สี่ Winning Zone กล่องสีแดงกล่องสีส้มเนี่ยรวมถึงวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยผมโพสต์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้เลย โอเค มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย เรามอง ดี หนึ่ง Bias เป็นขา buy นะครับ เรายังมอง buy อยู่ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยิงทะลุ winning zone ตัวนี้ย่อลงมาทดสอบ winning zone ตัวนี้อีกครั้ง สัปดาห์หน้าสิ่งเราคาดหมายคือราคาปรับตัวขึ้นครับ ก็จบแล้วครับสำหรับแผนการเทรดประจำวันที่ แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆมีคำถามทักถามได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ